สาเหตุหลักๆที่ทำให้ทารกตัวเหลือง สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะวันนี้นะคะจะมาคุยเรื่องของสาเหตุหลักๆที่ทำให้ทารกตัวเหลืองนะคะอันที่หนึ่งนะคะเรื่องของการที่ลูกนั้นได้รับน้ำนมไม่เพียงพอนะคะ กรณีที่คุณแม่น้ำนมมาช้านะคะหรือลูกดูดไม่เก่งนะคะ กรณีนี้เนี่ยก็จะพบร่วมกับการที่ลูกมีน้ำหนักลดนะคะมากกว่าเกณฑ์ที่ควรจะเป็นนะคะแล้วก็ตัวเหลืองมากขึ้นนะคะคุณหมอเจาะสารเหลืองดูเนี่ย ก็พบว่าเกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะบางคนอาจจะต้องส่องไฟรักษานะคะอันที่2นะคะเรื่องของเม็ดเลือดแดงแตกนะคะเม็ดเลือดแดงแตกในที่นี้นะคะอาจจะเกิดจากการที่เลือดลูกเลือดแม่ไม่ตรงกันนะคะหรือภาวะที่พร่องเอนไซม์บางอย่างที่เรียกว่า G6PD deficiency คือขาดเอนไซม์ G6PD นะก็ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะคะสารเหลืองก็ออกมาเยอะก็ทำให้ลูกนั้นมีภาวะตัวเหลืองได้นะคะ อันที่3นะคะเรื่องของการติดเชื้อนะคะการติดเชื้อนะคะภาวะเจ็บป่วยการติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงเนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้ทารกตัวเหลืองได้นอกจากนี้นะคะภาวะอื่นๆที่พบได้นะคะน้อยลงไปรองลงไปนะคะก็คือเรื่องของภาวะที่พร่องไทรอยด์นะคะท่อน้ำดีอุดตันต่างๆนะคะอันนี้ก็จะทำให้เกิดตัวเหลืองได้มีวิธีป้องกันนะคะที่จะทำให้ลูกไม่ตัวเหลืองนะคะอันที่1นะคะก็ต้องพยายามให้ลูกได้รับนมให้เพียงพอนะคะการให้นมแม่นะคะพยายามให้เข้าเต้าบ่อยๆนะคะทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะก็จะทำให้ลูกนั้นได้นมเพียงพอนะคะและห้ามให้น้ำนะคะไม่ควรให้น้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยจะไปแทนที่น้ำนมนะคะแล้วก็จะทำให้ลูกได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ อันที่2นะคะเรื่องของการส่องไฟรักษานะคะในปัจจุบันเนี่ยการรักษาที่เป็นมาตรฐานก็คือการส่องไฟนะคะเพราะว่าความยาวของคลื่นแสงเนี่ยได้รับการวิจัยมาแล้วนะคะว่าเพียงพอและเหมาะสมต่อการที่จะช่วยให้ขับสารเหลืองออกจากร่างกายการที่นำลูกไปตากแดดนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยมากนักและสุดท้ายนะคะก็จะต้องหมั่นสังเกตอาการนะคะอาการที่ต้องมาพบแพทย์นะคะก็เช่นเรื่องของอุจจาระที่เป็นสีขาวสีเทาหรือสีซีดอาจจะมีในเรื่องของท่อน้ำดีอุดตันได้นะคะหรือถ้าลูกมีไข้ซึมดูดนมได้น้อยลงอันนี้ก็จะต้องพาลูกมาตรวจซ้ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหมอป๊อปฝากไว้3ข้อนะคะอันที่1นะคะภาวะตัวเหลืองนะคะมีหลายสาเหตุนะคะที่พบบ่อยๆและป้องกันได้ก็คือในเรื่องของภาวะตัวเหลืองจากการได้รับน้ำนมไม่เพียงพอนะคะ2นะคะป้องกันโดยการที่พยายามให้ลูกเข้าเต้าบ่อยๆนะคะแล้วก็ให้นมแม่อย่างเดียวนะคะไม่ให้น้ำเปล่านะคะและอันที่3นะคะการรักษาที่เหมาะสมของตัวเหลืองนะคะก็คือการส่องไฟรักษานะคะการเอาลูกไปตากแดดนั้นไม่ได้ช่วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ